สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade นะคะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำขนมปังอัลมอนด์ครีมนะคะ เป็นขนมปังแบบ loaf นะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะใช้เครื่องนวดนะคะ ดังนั้นเราจะใส่ของเหลวลงไปก่อนนะคะ ประกอบด้วยนมสดจืดนะคะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยไข่ไก่นะคะ ก็จะมีเกลือนะหย่อนลงไปหนึ่งมุม น้ำตาลค่ะ ผสมให้เข้ากัน เปิดสปีดต่ำสุดก่อนนะคะ เสร็จแล้วใส่ยีสต์ลงไปค่ะ นี่นะคะ ดูให้ส่วนผสมเริ่มเข้ากันนะคะ เราก็จะใส่แป้งขนมปังลงไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือแป้งขนมปังค่ะ เริ่มเปิดความแรงไปที่ประมาณ สิบห้านาฬิกานะคะ ให้แป้งเขาดูดซับเอาของเหลวเข้าไปนะคะ แล้วก็ให้เขาเริ่มรวบเป็นก้อนนะคะ โอเค พอแป้งรวบเป็นก้อนแล้วแบบนี้นะคะ จะใส่เนยสดลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะนวดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็นวดจนครบเวลาแล้วนะ ยี่สิบ นาทีนะคะ วันนี้น้องแป้ง น้องแป้งโดดูดีมากๆนะ ตอนนี้เราก็จะนำแป้งออกมานะคะ แล้วก็เตรียมที่จะพักแป้งรอบแรกกันเลยค่ะ เอาล่ะ เรามาเช็คฟิล์มกันหน่อยดีกว่านะคะ เราก็จะตัดแป้งออกมาส่วนหนึ่งนะ นี่นะคะ โอ้โห ดีงามมากๆเลยคุณผู้ชม น้องฟิล์มแข็งแรงมากเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะรวบแป้งให้เป็นก้อนกลมนะคะ ให้ผิวหน้าตึงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งให้ขึ้นเป็นสองเท่านะคะ ซึ่งก็จะใช้เวลาประมาณ หกสิบ นาทีนะคะ พักเอาไว้ในชามแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็หาอะไรมาปิดไว้ด้วยนะ กันแป้งแห้งค่ะ พักเอาไว้จนกว่าก้อนแป้งจะขึ้นเป็นสองเท่านะคะ ใช้เวลาประมาณ หกสิบ นาทีค่ะ มาต่อกันในส่วนของการทำไส้ครีมอัลมอนด์นะคะ ตอนนี้แอนได้เตรียมเนยสดจืดนะคะ ที่พักเอาไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ น้องก็อ่อนตัวลงแล้วนะคะ ประมาณหนึ่งนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะบี้บี้เขาให้กลายเป็นเนื้อครีมครีมก่อนนะคะ โอเค ได้ประมาณนี้นะ เราก็จะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปค่ะ แล้วก็จะคนผสมให้เข้ากันนะคะกับเนยนะคะ โอเค พอได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะตอกไข่ไก่ลงไปผสมค่ะ โอเค พอเขาเข้ากันประมาณนึงนะคุณผู้ชม แอนก็จะใส่ นี่ กลิ่นวานิลานะคะ แล้วก็ อัลมอนด์ป่นใส่ลงไปเลย ผสมให้เข้ากันค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ โอเค ได้ไส้ครีมอัลมอนด์แล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะพักเอาไว้ก่อนนะคะ รอให้ขนมปังขึ้นสองเท่าแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบร่างน้องกันค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะ เราพักแป้งจนครบเวลาแล้วนะคะ หกสิบ นาทีน้องก็ขึ้นฟูมาเป็นสองเท่าแล้วนะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะ เราก็จะนำแป้งออกมาตัดแบ่งออกเป็นสามชิ้นเท่าๆกันนะคะ นำออกมาเลย โอเค น้องนุ่มนิ่มมาก ตัดแบ่งเป็นสามชิ้นเท่าๆกันนะคะ ตัดคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราชั่งด้วยนะคุณผู้ชม ตัดแบ่งแป้งได้เท่ากันทั้งสามก้อนแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาคลึงกลมนะคะ รวมๆเอาไว้ก่อน เราจะไม่นวดไม่จับเขาแรงนะคะ ไม่แบบหมุนๆแบบนี้นะ เราแค่จะรวบๆให้เขาแบบกลมๆ ผิวตึงๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเอา แป้งมารีดออกนะคะ ให้เป็นแผ่นยาวนะคะ ประมาณ ประมาณประมาณเอานะ สิบห้าคูณยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของไส้ครีมอัลมอนด์ที่เราเตรียมเอาไว้นะ เราจะแบ่งออกเป็นสามส่วนนะคะ เพราะว่าเราจะ ทาลงไปบน แป้งสามก้อนด้วยกันนะคะ ประมาณนี้นะ ทาลงไปเลย ไส้แบบจัดหนักมากๆ โอเค เสร็จแล้วทำการม้วนค่ะ ม้วนไปก็เก็บปลายไปด้วยนะคะ โอเค ได้แบบนี้แล้วก็ เก็บตะเข็บให้แน่นค่ะ เก็บตะเข็บสองข้างให้แน่นนะคะ เสร็จแล้วทำการ กรีดกลางค่ะ แต่ว่าไม่ให้ขาดลงไปจนถึงข้างล่างนะคะ ใช้มีดคมๆนะคะ กรีดตรงกลางแบบนี้ โอเค เสร็จแล้ว จัดทรงแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคุณผู้ชม เราก็วางตั้งลงไป วางตั้งลงไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นสามก้อนเรียงไปแบบนี้เลยนะคะ โอเค ขึ้นรูปได้แบบนี้แล้วนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะพักแป้งนะคะ จนกว่าแป้งจะขึ้นเป็นสองเท่านะคะ ใกล้ๆจะเต็มพิมพ์แบบนี้เลยนะ โดเขามีน้ำหนักมากอาจจะใช้เวลานานกว่า หกสิบ นาทีหน่อยนะคะ ดูให้แป้งขึ้นเป็นสองเท่าเป็นหลักค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เราก็พักแป้งขนมปังนะคะ จนครบเวลาแล้วน้องก็ขึ้นมาประมาณหนึ่งแล้วนะเขาจะไม่สูงมากเพราะว่าโดเขาหนักมากคุณผู้ชม เขามีไส้ที่หนักมากวันนี้เราปาดไปเยอะมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าอบเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูในเตาอบกันเลยค่ะเอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็อบจนได้ที่แล้วนะคะ ออกจากเตามาแล้วเราก็ drop แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวแอนจะพักให้เขาแบบเย็นตัวลงมาสักนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยนำเขาออกจากพิมพ์กันนะคะ แป๊บนึงนะคะ ประมาณ ห้านาที สิบ นาทีนี่แหละค่ะ ว้าว นี่นะคะ ออกจากพิมพ์มาแล้ว น้องหอมแบบฉ่ำมากนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะพักให้เย็นสนิทนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาตัดดูเนื้อของขนมปังกันค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะ น้องขนมปังก็เย็นสนิทแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตัด ตัดเสิร์ฟแบบชิ้นหนาๆเลยนะคุณผู้ชม ประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะ หรือประมาณหนึ่งนิ้วนั่นเองนะคะ ชึบ โอ้โห ดูลายข้างในเขาซะก่อน เด็ดดวงมาก หนาประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ จะได้แบบเต็มเต็มคำหน่อย เนื้อขนมปังแบบนุ่มมากคุณผู้ชม แล้วก็หอมอัลมอนด์มากๆเลยนะคะ นี่นะคะสำหรับน้องขนมปังครีมอัลมอนด์ของเราวันนี้ค่ะ นี่นะคะ น่าทานมากๆเลยแล้วก็หอมมากๆด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบสูตรขนมปังจาก AnnMade นะคะ ก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade ค่ะ วันนี้แอนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ